สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะ นะครับ พี่น้องอ่ะก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อ่ะเมื่อคืนนะครับว่าจะไปส่องอึ่งนะครับ ก็ หลังจากฝนตก นะครับ พี่น้องก็ฟ้าพากันฟังเสียงอึ่ง นะอึ่งไม่ร้องนะ เอฟ ซี นะ อ่าฝนยังมันยังไงไม่รู้เนาะทุกท่านเนาะ ฝนไม่แรงพอนะครับ มันไม่มีน้ำเท่าไหร่เนาะ เราก็เลยไม่ได้ไปนะครับเมื่อคืน อ่ะวันนี้นะครับ ผมก็จะเตรียม นะ ต้นมันสำปะหลังไว้ปลูกนะครับ ตัดเป็นท่อนๆๆๆไว้เนาะทุกท่านเพราะว่าวันนี้นี่ ยังไถสวนไม่ได้นะครับ นะ ว่ามันมันเปียกเนาะทุกท่านเนาะ ก็รอนะครับไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะฮะ ไถได้แน่นอนนะครับถ้าแดดวันนี้นะพรุ่งนี้ไถได้นะฮะ เอฟ ซี เราจะตัด ลำมันเนาะตัดต้นมันเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็แช่ แช่ฮอร์โมนนะครับอ่าแล้วก็ใส่กระสอบไว้เนาะ ใส่กระสอบไว้นะให้ตามัน มันตึง นะครับ เดี๋ยวผมจะไปขนลำมันนะต้นมันมาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ เตะมันลูก
อ๋อไหน อุ้ยหอออกไปดูรู้สมุนเจ้านี่ น่ะ
เป็นไร
ไม่ออกตะโข ออกไป
เป็นเป็น พันธุ์เหลืองนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็จะปลูกแป้งนี้ก่อน นะครับพี่น้อง แป้งนี้แหละ ไม่ต้องรีรอ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฝนตกลงมา เราก็ต้องทำงาน นะครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนาก็แบบนี้นะครับเนาะทุกท่านเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นะฮะ <coughs> นี่นะครับ เอฟ ซี มาต่อยเอาเสื้อผ้าพ่อไปซักหน่อยนะ เดี๋ยวนะครับทุกท่าน ตัดแล้วก็แช่ฮอร์โมนนะฮะ ตัวไหน ที่หลีเราก็ไม่เอา โอ้ เรา ตัดแล้วก็แช่ฮอร์โมนสามคืนนี่ ตามันจะ มันจะตึงนะฮะ โอ้ บงกิน นี่ครับ ระยะก็ ความยาวนะเราตัดประมาณ เกือบยี่สิบเซนนะฮะ เอฟ ซี นะครับไม่ตัดสั้นนะฮะ ทำอะไรก็ ต้องทำก่อนเพื่อนนะฮะให้มันทันฟ้าทันฝน นะครับพี่น้องทุกท่าน นี่ พันเนาะก็เป็นพันธุ์อีเหลือง นะครับที่ผม ไปเอากับแม่มาต่อยเนาะที่บ้านไปตัดที่บ้าน นู่นแหละหนองคองนะครับกับลุงวิทย์นะครับ ขนมาสองรถปิกอัพนะฮะ ส่วน ต้นมันที่ผมขนมาจากบ้าน พ่อของผมเนาะยังยังไม่ตัดเนาะอยู่ข้างบ้านนะครับ เอฟ ซี นะก็จะตัดพวกนี้ก่อนนะครับ นะ พวกนี้จะจะลงแปลงนี้นะฮะ เอฟ ซี นะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ